สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศศิดาอาจดอนนะคะ เป็นประธานชุมชนคลองบางน้อย เขตตลิ่งชันค่ะ
พี่สัตยาครับรู้สึกอย่างไร ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.บางเสาธง มา ทำโครงการชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดตามยุทธศาสตร์ชาติแบบครบวงจร รู้สึกอย่างไรครับ
ก็รู้สึกดีใจนะคะที่ตำรวจยังเห็นความสำคัญของชุมชนในเรื่องยาเสพติดนะคะแล้วก็ทางชุมชนเนี่ยจะให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่นะคะ
ครับ อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการตรวจฉี่หรือว่าการสแกนทุกบ้านนะคะ
ครับ
เดี๋ยวทางชุมชนและก็ทางคณะกรรมการจะให้ ความร่วมมืออย่างเต็มที่เลยค่ะ
ครับผม
ติด เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.บางเสาธงเนี่ยมาช่วย เหลือชุมชนคลองบางน้อย ใน ด้านไหนบ้างครับ
ก็ขอขอบคุณนะคะ เรื่องนี้ตำรวจมาช่วยติดไฟแสงสว่างให้กับชุมชนนะคะ หลายจุดด้วยกัน แล้วก็ยังมาช่วย สนับสนุนการทำสวนผักแนวตั้งนะคะ ซึ่งเป็นสวนผักต้นแบบของเขตบางเชือกหนังนะคะ
อืม
แล้วก็ยังจะมีการติดกล้องนะคะ กล้องวงจรปิดค่ะ ก็ขอขอบคุณตำรวจทางตำรวจมากๆเลยค่ะ
ครับ แล้วความต้องการของชุมชนคลองบางน้อยที่ จะขอความต้องการจากสถานีตำรวจ สน.บางเสาธง ต้องการ ในด้านไหนบ้างครับ
ก็เรายังมีขาดไฟแสงสว่างอีกนิดหน่อยนะคะ ก็ขอความอนุเคราะห์จากสถานีตำรวจ แล้วก็ยังมีเกี่ยวกับด้านกีฬานะคะ เพราะว่าในชุมชนของคลองบางน้อยเองเนี่ยมีเด็กเยาวชนวัยรุ่นนะคะ ที่กำลัง หันมาเล่นกีฬากันนะคะ ซึ่ง โครงการนี้เป็นโครงการดีมากเลย เพราะว่า เราอยากจะให้เด็กห่างไกลยาเสพติดนะคะ
อืม
คือยาเสพติดเนี่ยหมายถึงเสพติดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นทางด้าน เขาเรียกว่าอะไรโซเชียลนะคะ หรือว่าการด้านสูบบุหรี่ หรือว่ายาบ้านะคะ
เด็ก
เราก็เลยมาสนับสนุนทางด้านกีฬาค่ะ
กลัวเด็กหมกมุ่นใช่ไหมครับอย่างนั้น
ใช่ค่ะ กลัวเด็กหมกมุ่นไปกับทางด้านยาเสพติดนะคะ เราก็เลยส่งเสริมกีฬาไม่ว่าการดื่มเหล้าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
โอเคครับ
ค่ะ
ครับผม
โอเค
และ ความประทับใจที่มีต่อ สถานีตำรวจในนามพี่เป็นประธานชุมชนในนามตัวแทนของชุมชนคลองบางน้อยเนี่ยพี่ประทับใจอะไร บ้างกับสถานีตำรวจนครบาลบางเสาธงครับ
ค่ะ คือทางตำรวจ ที่ทางชุมชนที่ประทับใจนะคะ คือ พี่ๆตำรวจทุกท่านเนี่ยให้ความเป็นกันเองนะคะ กับทางชุมชนไม่ว่าทางคณะกรรมการหรือว่าทางเยาวชน พี่ๆตำรวจเนี่ย ให้ความเป็นกันเองอย่างมาก แล้วก็ประทับใจหลายอย่างที่ไม่สามารถจะพูดในวันนี้ได้ แต่ว่ามันตื้นตันอยู่ในใจนะอย่างนี้ก็ยังไงก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ทั้งชุมชนและก็คณะกรรมการแล้วก็เยาวชนก็ยังไงก็ขอขอบคุณทางสน.มากๆนะคะ ที่ช่วยสนับสนุน ชุมชนของเราค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ ครับ พี่รู้สึกอย่างไรที่ว่า ประทับใจอะไรบ้าง ในเจ้าที่ตำรวจสน.บางเสาธงที่ว่า เข้ามา ช่วยเหลือในชุมชน
อ๋อรู้สึกประทับใจมากค่ะ ว่าทางสน.บางเสาธงเข้ามาช่วยเหลือ ในชุมชนและพวกเด็กๆของเรา พ่อแม่ผู้ปกครองก็อบอุ่นใจนะคะว่าลูกหลานเขา มาแนวทางในทางกีฬา จะ ไม่ไปซนไม่ไป ดื้อที่ไหนแต่ทางตำรวจเนี่ย ยื่นมือเข้ามาช่วยเนี่ยทางชุมชนเรา ดีใจมากค่ะที่ว่าทางสน.และเข้ามาดูแลทั่วถึงของเขตชุมชนเรานะคะ
อันนี้ <laughs> แนะนำตัวเลยใช่ไหมคะ
สวัสดีครับพี่ ครับ
สวัสดีค่ะระนาถคำวัดค่ะ เป็นกรรมการชุมชนคลองบางน้อยค่ะ ตอบเลย
ตำรวจ มาช่วยชุมชนคลองบางน้อยอย่างไรบ้างครับ
อ๋อก็ดีใจค่ะที่ตำรวจเข้ามามีส่วนร่วมในการช่วยเหลือชุมชนคลองบางน้อยด้วยการติดไฟส่องสว่างตรงทางเดินให้ในคลองบางน้อยค่ะ
อืม โอเค
เดี๋ยวใส่แว่นเดี๋ยวเขาจะจำเราไม่ได้
คุณยายชื่ออะไรแล้วอยู่ชุมชนอะไรครับ
นางสวัยบุญคุ้มชุมชนบางน้อยเนี่ย
ครับ
จะดู
คลองบางน้อย
คลองบางน้อยมีความอบอุ่นใจ
อยาก คุณยายรู้สึกยังไงอย่างไรที่ว่า ตำรวจเข้ามาในชุมชน
มีความที่ให้แสงสว่างมีความอบอุ่นใจ ไม่ต้องห่วงใย เรื่องทรัพย์สินที่วางไว้แถวแถวหน้าบ้าน
อ๋อครับ
ตำรวจเข้ามาจะได้ดูแลได้ไง
ครับผม
ถูกไหมก็ต้องการอย่างเดียวคือกล้องอะไรนะ
ครับ